สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงาน Fxbroker scam นะครับก็จะมาเจาะลึก Broker XM นะครับว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ โอเคโบรกนี้ก็มีรองรับหลายภาษาเหมือนกันนะครับ เปิดบัญชีเริ่มต้นนะครับ 30 เหรียญฟรีนะครับ แล้วก็ demo นะครับบัญชีทดลองเอาไปเล่นเนี่ยเป็น Virtual Balance นะครับประมาณ 100,000 เหรียญนะครับก็มีให้นะครับ Leverage นะครับ1ต่อ 888 นะครับ spread เริ่มต้นเนี่ยประมาณ 0.6 ก็คือประมาณ 6 จุด ซึ่งตรงนี้ต้องไปลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ใช้เนี่ยนะครับ เขาก็มี MT4 MT5 นะครับ แต่หลักๆคนส่วนใหญ่จะนิยมใช้ MT4 เพราะว่า MT5 ยังไม่เสถียรนะฮะ โอเค มาดูกันถึงใบอนุญาตการครอบคลุมนะครับ xm.com นะครับ อันนี้หน้าเว็บนี้บอกว่า this website นะครับสำหรับ XM Global อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ IFSC นะครับ IFSC เนี่ยนะครับน่าจะเป็นกลุ่มของ license นะครับ โอเค license ของเซนต์วินเซนนะครับ โอเค license ของเซนต์วินเป็น license ของ IFSC นะครับ คือ license ของหมู่เกาะบิลิสนะครับ ซึ่งก็เป็นหมู่เกาะที่โบรกเกอร์ส่วนใหญ่นะครับ จะจดทะเบียนกันอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้อมูลเว็บไซต์ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับลูกค้าไทยนะครับ จะใช้เนี่ยเพราะว่าผมเลือกเป็นภาษาไทยใช่ไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยโอเคสำหรับลูกค้าไทยเนี่ยจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ IFSC แต่ถ้าเป็นลูกค้ากลุ่มออสเตรเลียนะฮะมีหรือเปล่านะครับสเปนดัชโปรตุเกสโอเคไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่โบรกนี้จะรองรับลูกค้ากลุ่มเอเชียเป็นหลัก เว็บไซต์นี้นะครับอยู่ภายใต้การดำเนินงานของ XM Global Limited นะครับ จดทะเบียนอยู่ที่ b l i s นะครับ หมู่เกาะ b l i s นะครับ ภายใต้การดูแลของบริษัท Holding Trading Point of Financial นะครับ ซึ่ง มีใบอนุญาต CySEC ครับผม มีใบอนุญาต CySEC ครับผม Trading Point นะครับ Trading Point เนี่ยมีใบอนุญาต CySEC นะครับ แต่กุ๊กXM Global Limited เนี่ยนะครับที่สำหรับดูแลลูกค้าไทยเนี่ย จะใช้ license IFSC นะครับ โอเค ไม่มี license ASIC ไม่มี FCA นะครับ ก็ก่อนหน้านี้มีไม่แน่ใจว่าโดนยกเลิกหรือเปล่า